ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ผู้รับการประเมิน นางสาวเบญจวรรณจันทบุตร โรงเรียนบ้านสันปง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง ข้าพเจ้า นางสาวเบญจวรรณจันทบุตร ชื่อเล่นครูต่าย ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บรรจุแต่งตั้ง วันที่หนึ่ง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ตำแหน่ง แปดหนึ่งเจ็ดสี่ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนาเป็นคนแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อมูลด้านการปฏิบัติงานสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และสอนในรายวิชาเพิ่มเติม คือ ประวัติศาสตร์ การงานอาชีพ การป้องกันการทุจริต ในชั้นประถมศึกษาปีที่หก ข้อมูลการปฏิบัติงานพิเศษนอกเหนือจากงานสอน ตามคำสั่งของโรงเรียน ได้แก่ หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทย ครูเวรประจำวันศุกร์ หัวหน้างานพัฒนาห้องสมุด หัวหน้างานดูแลและช่วยเหลือนักเรียน หัวหน้างานอาหารกลางวัน หัวหน้ากิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการประเมินผลการปฏิบัติตน ข้อที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย หนึ่งจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี หนึ่งจุดสอง ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ เช่น การพูดจาไพเราะ การมีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟัง และการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา หนึ่งจุดสาม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบไปด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่งดงาม ความรักและเมตตาต่อศิษย์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อน ระบบการศึกษาให้มีคุณภาพ และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป หนึ่งจุดสี่ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมายระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติราชการ โดยเป็นบุคคลที่เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจน ยุติธรรม หนึ่งจุดห้า ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมายและการกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ เลือกปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ราชการ ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรม ทางพระพุทธศาสนาในการช่วยเหลือผู้อื่น หนึ่งจุดหก ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ โดยศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อเตือนตนมิให้กระทำความผิดทางวินัยราชการ ข้อที่สอง คุณธรรมจริยธรรม สองจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ กล่าวคือ หนึ่ง เมตตาต่อศิษย์ สอง มีความกรุณาต่อศิษย์ ช่วยเหลือให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอนให้ศิษย์ประพฤติตนอย่างเหมาะสม สาม มีมุทิตาจิต คือ มีความยินดีเสมอ เมื่อศิษย์ได้ดี พร้อมกล่าวยกย่องชมเชยสี่ มีอุเบกขา คือ มีการพยายามวางเฉยต่อบางพฤติกรรมก้าวร้าวที่ศิษย์แสดงออกมาโดยไม่ตั้งใจ คือ ไม่โกรธตอบ แต่จะพยายามพูดเตือนดีๆ ด้วยอารมณ์และน้ำเสียงปกติ สองจุดสอง ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น การปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สองจุดสาม ข้าพเจ้าเข้าร่วมและให้ความร่วมมือกับชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น การทำบุญวัดในวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา การนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน สองจุดสี่ ข้าพเจ้าเล็งเห็นถึงความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตานักเรียนและเพื่อนร่วมงาน รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย สองจุดห้า ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครองนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจ และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางชุมชน ร่วมบริจาคและแบ่งปันเท่าที่ตนเองสามารถจะทำได้ สองจุดหก ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของศาสนา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ เพื่อนร่วมงานและบุคคลอื่นๆ ร่วมกันต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม ข้อที่ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู สามจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าร่วมอบรม และพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพเหมาะสมกับความเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร สามจุดสอง ข้าพเจ้ามีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจสนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคมของเมืองไทยและนานาชาติในปัจจุบัน โดยข้าพเจ้าติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางสื่อสารสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก การเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาการในหลายๆด้าน เช่น เกี่ยวกับเทคโนโลยีการเรียนรู้ และสภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติอยู่เสมอ สามจุดสอง ข้าพเจ้าไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้านั้นเล็งเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งโดยตรงและทางอ้อม สามจุดสี่ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีพัฒนาการและความพร้อมที่เหมาะสมกับวัยและศักยภาพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลา แรงกาย และทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สามจุดห้า ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ โดยข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น สามจุดหก ข้าพเจ้า รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือสนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิตและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมทุกครั้งในกิจกรรมการเรียนการสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนด้วยการตรงต่อเวลา รักษาวินัย พูดจาไพเราะ และให้ความเป็นกันเองแก่นักเรียน สามจุดเจ็ด ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นที่ยอมรับของผู้บริหาร ผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและชุมชน โดยข้าพเจ้าดำรงตนด้วยความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน สำรวมในกริยามารยาท และการแสดงออกด้วยปิยวาจา แต่งกายสะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่เบียดบังเวลาของราชการไปทำธุรกิจอื่นใด ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายตามตำแหน่งและงานอื่นๆ ได้สำเร็จและลุล่วงตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ สามจุดแปด ข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลต่อเชิงลบทั้งกายและจิตใจของผู้เรียน โดยข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน โดยการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี และคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนที่มาขอคำปรึกษาอย่างเต็มความสามารถ สามจุดเก้า ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมายอย่างเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงาน ในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาสื่อนวัตกรรม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานทุกคน สามจุดสิบ ข้าพเจ้าใช้ความรู้ความสามารถที่ตนเองมีอยู่ นำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านการพัฒนาผู้เรียน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้กับผู้เรียนโดยไม่ปิดบัง พยายามศึกษาค้นคว้าและหาความรู้เพิ่มเติม ติดตามข่าวสารและเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ นำมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ทันต่อเหตุการณ์ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นของตนเองต่อไป สามจุดสิบเอ็ด ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคม ข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่จุดหนึ่ง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต สี่จุดสอง ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน สี่จุดสาม ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ สี่จุดสี่ ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการใช้จ่ายให้เหมาะสม สี่จุดห้า ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตนให้แก่ลูกศิษย์ใช้ชีวิตบนสายกลาง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ห้าจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่การปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนล่วงหน้า จัดสอนจัดทำสื่อ กิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ ห้าจุดสอง ข้าพเจ้าตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน ห้าจุดสาม ข้าพเจ้าสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล พยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียน ก่อนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อจะได้ทราบความรู้ของนักเรียน แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อทำให้ผู้เรียนนั้นมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ห้าจุดสี่ ข้าพเจ้ารู้จักการให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจหรือความตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนเต็มความสามารถ ห้าจุดห้า ข้าพเจ้าเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา เสียสละเวลาของตนเอง มีความมุ่งมานะและคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้กับผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำเสมอมา ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน ห้าจุดหก ข้าพเจ้านั้นได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้คิดเอง ฝึกการวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ ไม่มีปิดกั้นความคิดและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ ห้าจุดเจ็ด ข้าพเจ้าทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน อุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาหรือนอกเวลาราชการ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผลจะเกิดกับนักเรียนและสังคม ข้อที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ หกจุดหนึ่ง ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจที่รัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สอง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม รักและศรัทธาในวิชาชีพครู หกจุดสอง ข้าพเจ้ามุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้านั้นพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป หกจุดสาม ข้าพเจ้าประพฤติตนรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ โดยข้าพเจ้านั้นประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางที่ไม่ดี และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทน และสิ่งตอบแทนอื่นใด โดยยึดหลักคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ในการยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติงาน หกจุดสี่ ข้าพเจ้าร่วมปกป้องมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพปฏิบัติตนในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ โดยข้าพเจ้านั้นคอยให้คำปรึกษาแนะนำผู้ร่วมวิชาชีพให้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด หกจุดห้า ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่องให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา องค์ประกอบที่สอง ด้านการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หนึ่งจุดสอง ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างเหมาะสมตามความต้องการของผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การให้เพื่อนช่วยเพื่อน กระบวนการทำงานเป็นกลุ่มหรือเป็นทีม หนึ่งจุดสาม ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่น เรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการลงมือปฏิบัติจริง หนึ่งจุดสี่ ข้าพเจ้าได้เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนนั้นได้มีการเรียนรู้ที่กว้างขวาง เรียนได้เร็ว ทำให้ผู้สอนมีเวลาให้ผู้เรียนมากขึ้น หนึ่งจุดห้า ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย และทำการศึกษาสาเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยนั้นๆ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้น หนึ่งจุดหก คุณภาพของผู้เรียนได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน คุณลักษณะพึงประสงค์ของผู้เรียน การเรียนรู้ของผู้เรียนที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ ทักษะตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีพัฒนาการตามวัย มีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ข้อที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนนั้นทำงานในรูปแบบของกิจกรรมทั้งงานกลุ่มและงานเดี่ยวตามความเหมาะสม และกิจกรรมของการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียนให้ดีขึ้นสองจุดสอง ข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น โดยข้าพเจ้านั้นได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและติดตามนักเรียนเป็นรายบุคคล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ปกครอง ในการให้คำปรึกษาช่วยเหลือนักเรียนและแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียนตามสภาพจริง ประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ในชั้นเรียนที่ได้รับมอบหมายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของนักเรียนร่วมกัน ทั้งนี้ข้าพเจ้ายังให้คำปรึกษาและแนะแนวผู้เรียนเป็นรายบุคคล ในชั้นเรียนที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจและเท่าเทียมกัน สองจุดสาม ข้าพเจ้าได้มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น ตลอดเวลาที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในคาบโฮมรูมเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนเก่ง ดีและมีความสุขเพื่อพัฒนาสังคมต่อไป ข้อที่ สาม การพัฒนาตนเอง สามจุดหนึ่ง ข้าพเจ้านั้นได้มีการพัฒนาเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม โดยข้าพเจ้านั้นหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สามจุดสอง ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำมาปรับใช้ในการเรียนการสอนต่อไป ข้อที่ สี่ การทำงานเป็นทีม สี่จุดหนึ่ง ข้าพเจ้ามีหลักการทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือ ร่วมใจกับบุคคล เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน โดยข้าพเจ้านั้นยึดหลักการทำงานเป็นทีม ดังนี้ หนึ่ง มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน สอง มีการจัดลำดับขั้นตอน สาม มีผลการทำงาน สี่จุดสอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดทำขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างองค์กรและนอกองค์กรข้อที่ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ห้าจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้ในงานที่ได้รับมอบหมายจากสถานศึกษาตามคำสั่งของโรงเรียน เพื่อพัฒนางานนั้นให้ดีขึ้นและพัฒนาตนให้มีความรู้ในด้านงานที่ได้รับผิดชอบ โดยที่ข้าพเจ้านั้นมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายและคอยปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์เพื่อให้งานนั้นออกมาได้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ ข้อที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี หกจุดหนึ่ง ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้เป็นอย่างดี โดยข้าพเจ้านั้นได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อการสอนนำเสนอ Microsoft PowerPoint สื่อที่จัดทำนวัตกรรม Microsoft Word นอกจากนี้ข้าพเจ้าได้เผยแพร่การเรียนรู้ผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook การใช้ภาษาและเทคโนโลยีมาช่วยในการเรียนการสอน ทำให้การเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ